ก็โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเลยครับ ไอ ยู แอน โป๊กเองนะ อยู่กับ Minecraft ทำอะไรก็ได้ อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ยาฮู skin เดิม skin นี้ผมใช้บ่อยมาก เพราะว่าเป็น skin ลูกชายของฮีโร่บายขอปรับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำอะไรก็ได้นะครับ เอ้ย เปิดมาเจอหมู่บ้านเลย มีเตียงไหม โอเค save ไปเลย นี่ต้อง golem อยู่ครบ ผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่กดไลค์ กดไลค์แล้วกดติดตามนะครับผม ผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ ผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปยาวๆเลยนะครับผม เดี๋ยวนะ บ้านนี้ประตูอยู่ไหนเนี่ย อย่า โอ้ย ผมจะปลูกใหม่ อันนี้เป็นมันฝรั่ง อือหือ เอาเมล็ดข้าว ผมจะปลูกใหม่ไม่ใช่อะไร อือหือ รอให้มันโต อ่า โอเคครับ โอ้ย แป๊บนึง ผมจะมาทำคลิปนะครับผม โอเค มาทำคลิปนะท่านผู้ชม อือหืออารมณ์สมบูรณ์มาก ผมจะ ทำอะไรอีกนะ โอเคนะท่านผู้ชมก่อนแรก ผมจะไปเกียร์ในโลกหนึ่ง โลกที่ท่านผู้ชมแค้น โลกท่านผู้ชมโลกที่ท่านผู้ชมแค้นมากเลย ก็คือ Ender Dragon คงเคยแค้นมันมาก่อนนั่นแหละท่านผู้ชม ผมว่าท่านผู้ชมคงเคยแค้นมันมาก่อนอะ เพราะว่ามันแข็งแกร่งมากๆตอนเราทำคลิปเอาชีวิตรอดอะ เออ ตึบ ตึบ อืม อืมอืม อืม ตึบ ตึบ อันนี้คือผิด ใช่ปะ เออผิดแต่อันที่ถูกมันทำอย่างนี้ อันที่ถูกคือเราต้องเข้าไปอยู่ข้างใน เออ เนี่ยอยู่ข้างในแบบนี้ ก็วางข้างในแบบนี้ นี่แบบนี้คืออันที่ถูกต้อง นี่ ขอทุบไปนี้ก่อน โอเค รู้รู้กันอยู่ ผมผมนึกว่าผมอยู่ข้างบนไง โอเค มา หนึ่งลูก โอ้ยไม่ค่อยแรงเลย หนึ่งลูก ที่ Ender Dragon คือมันจะ เห็นไหมแต่ถ้าหลายลูก มา เข้ามา มา เพิ่มระเบิด ให้มากกว่านี้ ตรงนี้ด้วย รู้ได้น่ะ สวัสดี Enderman แล้วผมจะ ทำให้ monster เดี๋ยว เออเดี๋ยวอะไรนะ นี่หมดหาแล้วเอ้ยเดี๋ยว ยังยังยังไม่เลิกนะ นี่หมด hard บ๊ายบายนะ โลกที่เราอยู่มา อืมอืมอืมมันจะลามไปถึงข้างบนปะท่านผู้ชมว่าลามปะลามไปถึงโลกมนุษย์อะตอนที่เราวางเราก็เพิ่มระเบิดไป โอเค มันระเบิดแล้ว ตูม โอ้โห โอ้โห สุดยอด เอ้ย เดี๋ยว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 อยากลองอะ ที่เดียนอันเดียวหายไหม ปกคลุม ด้วย ที เอ็น ที มาอันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยมาก่อนนะ อื้อหือไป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 โอเค หายไหม ไม่หาย แข็งแกร่งนะ โอเค ถึงเวลา ถึงเวลาแล้ว ที่บอสของเราจะมา มา มา ยิงมัน ไปยิง Enderman เฉย Wither สองตัวนะท่านผู้ชม เอาตัวเดียวคือ Wither อาจจะไม่ไหว เนาะ เนาะโอเคสองตัว แล้วผมก็จะให้ เอ็น พี ซี มันเกิดนะ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวหนึ่งเลย มาเอามาให้หมด ซอมบี้พิกมงพิกแมนอะไรเอามาให้หมด มา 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 เก็บ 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 แมงมุมพิษมาไหม มุมธรรมดา แมงมุมพิษหรือเปล่า แมงมุมธรรมดา แล้วก็ อันนี้ ด้วย <laughs> ปลาหมึก เพื่อความสวยงาม ตรงนี้ เป็น วีบี แล้วก็ตัวนี้นะ โอเค แล้วเราก็จะเพิ่มสงครามนะ สงคราม monster ที่จะแย่งชิงโลกดาวดวงนี้ ว่าใครจะได้ไป ดาวดวงนี้จะเป็นของใคร ดาวดวงนี้ จะเป็นของคุณหรือไม่ ไปดูกัน นี่ แม่มดก็มา ตัวนี้ก็มา ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เป็น สัตว์เลี้ยงของไอ้ซอมบี้วิลิน อันนี้ตัว Ender Enderman มันอยู่โลกนี้อยู่แล้วแหละ ผมก็ต้องให้มันเกิดเรื่อยๆด้วย แล้วผมก็จะเพิ่ม สลามมา สลาม สลามก็ต้องมาด้วยนะ ไม่มีสลามนี่มันอยู่ไม่ได้ ตึ๊บ skeleton มาวะ โอ้โห เดือดมากตอนนี้ อันนี้เป็น ตัวปล่อยพลังของกองโจร และวันนี้เป็น พวก นี้ ตึ๊บ แล้วนี้เป็น skeleton อากาศหนาว สุดยอด ใครจะได้ดาวดวงนี้ สลามนี่มันขาดไม่ได้ สลามเนี่ย โคตรแหลกตอนนี้ แหลกมากตอนนี้ น่าจะตัวนี้ยังแหลกมากเลย แต่ไม่รู้ เฮ้ย ตัวนี้ไม่ได้ สเกลตันใช่ไหม เอาหมีแพนด้าไม่เกี่ยว เป็นตัวประกอบแล้วมันหมีแพนด้า พ่อมด โคตรแหลกตอนนี้ โอ้โหย แล้วก็ ซอมบี้น้ำก็มา แหลกมากครับตอนนี้ โอ้โคตรแหลก skeleton ไม่มาแจมเหรอ นี่ครับไอ้พวก skeleton creeper ด้วยเออ แล้ว เป็นม้ากระดูก ม้ากระดูกไม่รู้ ผมเอามาตกแต่ง เพื่อความปฏิยธรรม ตอนนี้แหลก แหลกโคตรตอนนี้ อันนี้ skeleton Wither อันนี้ skeleton แล้วอันนี้เป็นใน พวก เอ้า ช่าง แล้วก็ creeper เจ้าแห่งทำลายล้าง ตัวสุดท้ายแล้วนะ ตัวสุดท้ายที่มันขาดไม่ได้ เป็นที่หนึ่งของนรกเลยก็ว่าได้ เฮ้ยแต่ขอแค่ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนี่แข็งแกร่งมาก เราจะ เราจะขาดเขาไปไม่ได้เลย ก้อนก็คือ รู้กันอยู่ตัวป่วนระดับนรกเลย นี่ ตอนนี้ เรามาดูกันครับ ความหวังของโลกตอนนี้ เขาจะยึดครองโลกได้หรือไม่ การยึดครองโลกตอนนี้ ก็ได้เกิดขึ้นแล้วครับ สู้แล้วครับตอนนี้ สู้แล้วครับ ว้าว ว้าว สู้กันแล้วครับผม ตอนนี้ Ender Dragon กูบอกก็ไม่เกี่ยวอะไร ซอมบี้พิกหมูเอ้ย ซอมบี้ pigman ได้ถือ ไอ้นี่ ส่วนไอ้นี่ก็ไม่เกี่ยว หมีแพนด้าก็ยังไม่ตาย ตอนนี้มีระหว่างสู้กันแล้วครับ ตอนนี้ซอมบี้ทุกตัว จะฆ่าแต่ skeleton Wither ตอนนี้กำลัง และมีตัวอื่นด้วยครับ เป็นพวกที่มันมาหลบนอกเส้นทาง ตอนนี้ ก็ได้สู้กันอย่างดุเดือดครับ การต่อสู้ได้งดลงนิดนึง Wither ได้หายไป อย่างไร้ร่องรอย เสียงหลอนนะ ระเบิดลูกเดียว จะทำอะไรเขาได้ไหม สำหรับกองโจรคนนี้ เรียบร้อย นัดเดียวอยู่เลยครับ แต่ถ้า อื้อหือ สุดยอดเลย แต่มันไม่ต่อสู้กัน Wither หาย Wither อะ เดี๋ยวผมหาตัวมัน มันคงไปแอบ แถวข้างๆอะ มันต้องเจอดิ ไอ้ Wither เนี่ยมันสายแอบ หาตัว Wither เจอ ยังก็ไม่รู้ตอนนี้ Wither หาย จริง Wither หาย หายจริงนะเนี่ย Creeper ตอนนี้ ก็ได้หายไปแล้วตอนนี้ ไม่รู้จะทำยังไงดี จุด ที เอ็น ที ก่อน จะเป็นอะไรไหมอู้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  เราจะทำลาย นี่ ที เอ็น ที จะสู้ได้ไหม ณตอนนี้ สู้ได้ อื้อหือ